เหลือคนเดียว
ไปซื้อกล่องก่อน
กล่องอะไรวะ ใช่
นี่ไง จ๊ะเอ๋ หลบดิ
โทษที
กูฉลาดนะโอเคไหม
โอ้ย มึงฉลาดแต่เพื่อนมึงไม่ฉลาดอะดิ
ดูรถไปดูรถไป ซื้อกล่องก่อน
ไอ้เพื่อนมึงรักมึงจริงปะเนี่ย
เรียนแล้ว
สถาบันกะลัวไอ้เหี้ยไอ้เวลง
จริงว่ะ
เพื่อนมึงรักจริงเพื่อนมึงรักจริงปะเนี่ย
ไม่เพื่อนกูไม่มีศักดิ์ศรีแล้วในตัว มันยอมรอดอ่ะ
เพื่อนมึงกะหลัวมากอะคือแบบ
มันยอมรอดอ่ะ
มันบอกว่ามันฉลาด
มันโง่ไอ้ที่นั่นอ่ะพูดยังไม่ชัดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงด่ากันทำไมวะ
ไม่ คือกูแบบจะย้ายเรา
มึงจะย้ายไปไหน
ย้ายไปไหนเพื่อน
ย้ายไปอเมริกาเพื่อน
ไปไกลส้นติก
โห
ไป อเมริกา
แล้วกูไปอยู่พวกมึงได้ไหม
แบบมาหากูไปกูไม่รับ
โห เฮ้ยโห
เจอกัน
แล้วไปเจอกันครับ
ดูทีแล้ว
เหี้ยเทคนิคเต็มเลยอีโคอีโคอีโคมาดิ
แป๊บนึงผมครึ่งหลอดนะแต่เล่นได้อยู่ เดี๋ยวไปซ่อมรถพี่ท็อปอยู่
อีโคอีโคเร็ว
โอเค
เจ็ดแม่
เต็มเลย
ยังเดือดไม่พอใช่ไหม
มอไซค์ถีบได้ใช่ไหมสรุป
เดี๋ยวกูจัดให้
ถีบได้
กูว่าถีบไม่ได้ เพราะกูเคยเห็นว่ามันคู่กันอยู่ว่าไม่ถีบ
ไป มันด่าผมบอกว่าต้องมาซะเยอะเลยเหรอ
เจ็ดแม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมกลับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่ ควยเลยสัตว์ยัดแม่ทำฟงทำเฟี้ยวดูกูตบมึงเลี้ยวเลยคำพูดแม่งโคตรสะทุนเก่งอดเบ่งกูจับมึงเคี้ยวเลยการศึกษากูว่าก็ดีแต่ดิ้นพ่อกูนี่มันไม่เฟี้ยวเลยยัดแม่มันคนละรุ่นมึงช่วยดูด้วยเดี๋ยวกูดีดกระเจียวเลยตอนที่กูฟิตให้มึงเข้ามาฟังคำกูไม่โคตรจะฮิตให้มึงเข้ามาจำฟังรามกูสักนิดเอาไว้ให้แม่มึงฟังจำไว้อีกสักตีดชื่อกูแทนทำอยากเดือดกูจัดให้ยัดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับให้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้ยัดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับให้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
ที่มึงแรปมึงบอกว่าเพลงดิคำกูแนะนำมึงควรจะคิดนี่เอ็นทีมามึงควรจะชิดลำมึงกระจอกไม่ได้ขึ้นกูสักนิดพวกมึงกะโหล มึงยังกระโปงกูนำมาวันแต่พวกมึงแม่งที่โลมึงเป็นยังกาวมีแต่ขี้ปากกลัวของจริงแต่พวกมึงแม่งกระจากมากันซ้ำและบัดดี้มึงดีตรงไหนช่วยบอกกูให้รู้สิมึงอาจจะพังโนกันจะทำกูนั้นยังแรปและกูรันกันทุกวันกูไม่สนมึงหรอกมึงแค่พวกกระจอกเอาเวลาที่พวกมึงพิมพ์แนะนำกลับบ้านไปตีดอกคุยตอนที่กูสดมึงยังจำและยังจดพิมพ์กันจังเหมือนมึงสดระวังนะกลายเป็นศพพ่อแม่มึงก็คงสลดตอนที่มึงเรียนทำไมไม่จบไม่ต้องมาพิมพ์กันแน่กันแหน่ไม่ต้องตอแหลเดี๋ยวตบสลบ
อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
คิดว่าเก่งเขาคิดว่าเจ๋งอดเบ่งในโลกออนไลน์มาทำเป็นแถกันแน่กันแหน่กันแสกันแสโลกออนไลน์บอกตัวเองว่ามึงใช่แต่ทำไมกูฟังแล้วว่าไม่ควรมาแรปควรกลับไปดูละครหลังข่าวกับแม่มึงไปออนไลน์ไลเจสมึงก็ห่างกับกูไกลเล็บมึงก็ห่างกับกูเป็นโลกกูไม่อยากที่จะโชว์คนโชว์เขาไม่มีคนที่มีเขาไม่เคยโชว์ตั้งแต่เด็กจนตอนกูโตกูไม่เคยขี้โม้
จัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่อยากเดือดกูจัดให้เย็ดแม่เจอกูดุมตับไม่ต้องพูดมากมึงจับไข้ทำฟงทำฟอร์มกูตบให้ไม่ต้องมาแอคแล้วมาโชว์โง่ทำตัวอวดเก่งที่มึงโก้เดี๋ยวกูยัดปากมึงที่ดิวโดจะเอาลูกซองหรือลูกโม่
เพราะว่าเทคโนเจอกันหน้าสารพัด ตายหมดยังตอนแล้วกูจะได้ไม่ไป
ไป
ยัง
เอาว่าตายที่มา
ตีร่วงตีมึงมาดิเหี้ยปากฉลามลุมกูได้แค่นี้เหรอไอ้สัส